ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตามกันต่อครับ กับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ครับ เด่นล่างประจำงวดวันที่ 16 เดือน 7 กล้องคือว่าชัดเนาะนี่ ครับ <coughs> สูตรที่ 1 เด่น 1 9 3 5 สูตรที่ 2 เด่น 1 2 3 6 ชนกันที่ 1 กับ 3 ครับ วิ่ง 3 ตัวเดียวครับ วิ่ง 3 ตัวเดียว เลขจับคู่ครับ จับคู่ก็สิมี 34 37 35 39 ครับ สุดเด่น 34 37 35 39 34 37 35 39 สุดรองครับ 1 ครับ 14 17 15 19 ครับ ฟันธงครับ ฟันธง ฟันธง 17 39 35 ฟันธง 17 39 35 เน้นชุดเดียว เน้นชุดเดียว ครับ เน้นชุดเดียว 35 ครับ แคปหน้าจอเด้อครับ ครับ สำหรับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ครับ เด่นสูตรที่ 1 1935 ครับ สูตรที่ 2 1236 ชนกันที่ 1 กับ 3 ครับ วิ่ง 3 ตัวเดียวครับ วิ่ง 3 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี 34 37 35 39 14 17 15 19 สุดฟันธงมี สุดเด่นเนาะครับเนาะ สุดเด่น สุดฟันธง 17 39 35 ครับ 17 39 35 เน้นชุดเดียวครับ เน้นชุดเดียว 35 ครับ ชุดเดียว 35 ฟังคำเตือนเนาะครับเนาะ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงสื่อกลาง ให้นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสิน พารวยนำนี่เด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนจงโชคดีมีเงินใช้หลายๆครับ สวัสดีครับ แคปหน้าจอครับ